ใครอ่ะ พี่รอดอนี่
เฮ้ย
น้องๆ สนใจไปเรียนรด.นำยายบ่
แล้วเรียนรอดอมีอะไรบ้างครับ
มามาไอ้สาไปเบิ้งน้องละ
ปะปะ
นี่คือเสียงของทูตมรณะ เมื่อเข้าปะทะข้าต้องเผด็จศึก ทหารราบเด็ดเดี่ยวเหิมบึก เพราะเราฝึกชำนาญเพื่อการประจา
เฮ้ยมึงแล้วรอมีอะไรบ้างวะ
เออไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย นั่นไง ไป
พี่ครับพี่ครับ
เอาว่าไงน้อง
เรียนรอดอมีอะไรบ้างครับ
อ๋อ การเรียนรอดอน่ะเหรอ พี่จะเล่าประสบการณ์ที่พี่ไปฝึกภาคปกติให้ฟัง พี่ชื่อว่านักศึกษาวิชาทหารวีรพัฒน์สุขสมบูรณ์ นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 2 จากโรงเรียนเซราวิทยาคม ก็คือได้เรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆ ของวิชาทหารเนาะ ได้ฝึกให้เรามีความอดทน มีความตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบ ทำให้เราได้มีวินัยในตนเองมากยิ่งขึ้น อีกอย่างนะน้อง เครื่องแบบนักศึกษาวิชาทหารน่ะ โคตรเท่เลยเว้ยน้อง เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ การเป็นนักศึกษาวิชาทหารไม่ได้ยากอย่างที่คิด อย่าลืมมาเป็นนักศึกษาวิชาทหารด้วยกันนะครับ
นี่คือเสียงของทูตมรณะ เมื่อเข้าปะทะข้าต้องเผด็จศึก